สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามากินหมูต้มส้มมวงครับอันดับแรกครับใส่หัวหอมหัวเทียมลงไป หลังจากนั้นครับพอน้ำเริ่มเดือดครับใส่ดอกหมูลงไปในกระทะครับ พอใส่ดอกหมูลงไปในกระทะแล้วเราก็ทำการ กวนๆสักนิดน้อยเพื่อให้มัน ข้าวน้ำข้าวเนื้อครับหลังจากนั้นก็ช้อนฟองครับช้อนฟองออกจากถาครับ เสร็จแล้วใส่เกลือลงไปหลังจากใส่เกลือเสร็จแล้ว เราก็ใส่รสดีลงไป หลังจากนั้นก็ใส่ใบส้มม่วงครับย้ำไม่ดี ลงไปในกระทะครับกวนทั้งฮิต พอให้ใบม่วงครับมันโทกน้ำหมดทั้งถานะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นครับทำการชิมรสชาติครับ พันพือมั้งครับรู้รู้อย่างเดียวว่ามันร้อนนะครับ หลังจากชิมรสชาติเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการสุดท้ายโดยการตักใส่ถ้วยครับเพื่อที่จะนำไปกินนะครับสำหรับเมนูวันนี้ครับหมูต้มส้มม่วงนี่ถือว่า หรอยแรงเลยนะครับนะฝนตกตกอากาศแบบนี้ กินแล้วมันฟินครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ